ทุเรียนแปลงนี้ก็ประมาณแปดปีปลูกง่ายแต่โตยาก
ปลูกง่าย
<laughs> มันโดนความร้อน แล้วก็มีแมลงมารบกวนเยอะ
ครับ
แล้วเราต้องพ่นยาตลอด ถ้าไม่พ่นมันก็โดนโจมตีใบเสียหมดไม่ไหวแล้วเราต้องต้องเริ่มแล้วต้องหาทางดิ้นรนแล้ว
ใจเรา
เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปตายแน่นอนเจออาจารย์พจน์
อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม
ใช่
ครับ
มันสดชื่น ใบมันสดชื่น แล้วก็มีเชื้อรา ทำให้ก็มองอะต้นไม้อะถ้าดีอะมองออก
ครับ
ถ้าไม่ดีมันก็เหลืองเหลืองปุ๋ยยาอะไรใส่ไปมันก็ไม่กิน
ครับ
ตอนนี้พอใส่ไปแล้วมันก็ตอบสนอง สดชื่นใบเขียวใบอะไร มันก็เออเราก็ชื่นใจว่า เออ มันถูกทางแล้วเนี่ย
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับผมวันนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่ อำเภอท่าใหม่ครับจังหวัดจันทบุรีมา พาพี่น้องมาชมแปลงสวนทุเรียนเป็นทุเรียนที่สวยงามมากพี่น้องส่วนเรื่องราวการปลูกทุเรียนอย่างไรนั้นในการดูแลอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบเจอกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับพ่อตู่แม่กบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องหน่อยครับผม
สวัสดีครับ เอ่อพี่น้อง
ครับ
ทั้งหลาย
ครับ
วันนี้มีโอกาสดีได้มาเจอ
ครับ
อาจารย์
ครับอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันแบบสบายๆเนาะแม่กบกับพ่อตุ่มเนาะ
ครับ ครับ
อ่าพ่อแม่แปลงนี้ของเราพิกัดตั้งอยู่ที่ไหนนะ
เอ่อหมู่หมู่หนึ่งเขาแก้ว
หมู่หนึ่งเขาแก้ว
ท่าใหม่จันทบุจันทบุรีใช่
จันทบุรี นะครับผม
ใช่
พ่อแต่ก่อนแปลงนี้นี่เป็นทำอะไรมาก่อน
ก่อนที่จะมาทำแปลงนี้มันเป็นป่าชากมาก่อน
ป่าชากคือ
ป่าชากคือป่ารกร้าง
รกร้างเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ป่ารกร้าง หมาด้นไม่เข้า
โอ้
แล้วก็มา ตอนแรกทุนน้อยทำสวนยาง
ทำสวนยาง
ทำสวนยางมาประมาณสามสิบปี
สามสิบปี
ใช่สามสิบกว่าปี แต่จำไม่ได้ตั้งแต่พศสองเก้า
อ๋อ อ๋อเพราะ
แล้วมันยางตกต่ำ
ครับ
ก็เลยมีแนวคิดจะมาทำสวนทุเรียน แต่ตอนแรกสวนทุเรียนมันก็ไม่มีราคา
อืม ครับ
กิโลละสิบสองบาท
ครับ
ก็เลยปลูกยาง แล้วตอนหลังทุเรียนดีก็เลย คิดหนักว่ายางมันตกต่ำกิโลละสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาท
ครับ
ก็เลยทำยังไงดีถึงจะได้ตังค์
ครับ
ก็เลยหันมาปลูกทุเรียน
ก็คือปลูกยาง
อ่า
แล้วก็มาปลูกทุเรียนอีก
ใช่
แล้วก็ตัดทุเรียนมาปลูกยางอีก
อ่า
แล้วก็ตัดยางก็มาปลูกทุเรียนอีก
ใช่สองครั้งแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็มันไม่ได้ผลมันตาย
ครับ
มันตายก็เลยต้อง มาปลูกทุเรียนใหม่เริ่มต้นใหม่เพราะความรู้ไม่มีเกี่ยวกับทุเรียน
ครับ เอ้าเหรอ
ทำไปตายไป
ทำไปตายไป
ใช่
อ๋อ นะครับ แล้ว แม่กบกับพ่อตูนเนี่ยเป็นคนพื้นที่เลยไหม
ใช่ คนทำใหม่นี่แหละ
อืม คนท่าใหม่เลย
ใช่แต่ตอนแรกไม่ได้จริงจังทำแบบ แบบ อ่าไม่ใช่อาชีพทำงาน
ครับ
ก็ลาจากงานกลับมา ครับแบบแบบว่ามัน
ครับ
คิดแล้วว่าเรามีที่แล้วก็เราเรามาทำสวน ดีฝ่าเพราะไปทำงานเรา
ครับ
เบื่อแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็เลยหันมาเนี่ยมาทำสวนก็คุกคานมาตลอด
ครับ ก็แสดงว่าในการโค่นยางปลูกทุเรียนนี่ ก็ต้องมีความหวังสิว่ามันต้องมี
ใช่ ใช่มีความหวังว่าเออ
ความหวังว่าไงพ่อ
ก็อยากจะได้ทุนทำ ส่งลูกเรียนหนังสือ
ครับ
เพราะว่า ไม่มีทุน
ครับ
ติดหนี้เขาตลอดชีวิต
โอ้
เพิ่งมาฟื้นไม่กี่ปีนี่เอง
ครับ
ติดธกสมาตลอด
<laughs>
เพราะเราไม่มี
ครับอ๋อไม่มีทุนก็ต้องไป
ไม่มี
กู้ยืม
ใช่เอาที่เนี่ย
อืม
ยังอยู่ธกสอยู่เลย
อ๋อ ครับ แล้วครับพอแล้วทุเรียนแปลงเนี้ยทำได้กี่ปีแล้วพ่อ
ก็ ทุเรียนแปลงนี้ก็ประมาณแปดปี
แปดปี
แปดปี
แล้วไปเอา เขาเรียกว่าไปเอาแนวความรู้ในการปลูกทุเรียนมาจากไหน
ก็ปู่ย่าตายายทำมาเล็กๆน้อยแล้วก็เคยเห็นอยู่แล้วก็เลยทำตามไป
ครับ ครับ
แล้วก็พอดีได้ลูกชายมาเสริม
ครับ
ลูกชายเขา ดูใน ยูทูบ มั่งอะไรมั่งเอามาประกอบแล้วก็ ค่อยๆทำไป
ครับทำแล้วก็คือประสบความสำเร็จเลย
ใช่ลูกชายมาช่วย
ไม่ตอนที่พ่อทำนี่คือสำเร็จเลยไม่มีปัญหาเลย
ก็มีลูกคุกคานตลอด
มันเป็นยังไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
มันตายมันเหลืองมันอะไรแบบมันดีมั่งไม่ดีมั่งอ่ะมันก็ไม่ได้ผลอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเราไม่มีทุน จะเอายาเอาปุ๋ยเอาน้ำอะไรเงี้ยเราทุนน้อยไงเราก็ค่อยๆขยายทีนิดทีหน่อย
อืม
จนเออตอนเนี้ยเต็มรูปแบบแล้วพอดีได้ลูกชายมาช่วยเหลือ
ครับ
มันก็เลย ได้ พึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยัง ยังอีก
อืม
คิดว่าอีกสักสองสามปีเพราะว่า มันยังไม่ได้ผลผิดเต็มที่เพิ่งจะเริ่ม
ครับ เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่ม
แม่กบครับ ตอนที่พ่อตุ่นชวนทำแปลงสวนทุเรียนตอนนั้นคิดยังไง
ก็ มันทำทีละน้อยแหละค่ะ มันเราไม่ได้ทำทีเดียวหมดอะเราค่อยๆปลูกไป
ครับ
พอ พอปลูกอันนี้ได้ปี เราก็หยุดไปสัก ปีหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แล้วเราค่อยทำ
อ๋อ
แปลงต่อไปอะค่ะ เราไม่ได้ทำทีเดียวหมดนะคะค่อยๆทำนะ
ครับ ค่อยๆทำไป
จ้ะเพราะเราทำกันเองในครอบครัว
แรงงานมีไหม
ไม่มี
แรงงานก็หายากบางทีก็ไปยืมจากพี่น้องมาชั่วครั้งชั่วคราว
อ๋อ แต่ส่วนมากส่วนมากก็คือหลักๆก็คือมี
ทำกันเอง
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 ครอบครัว
ครอบครัว
เอาส่วนลูกชายเนี่ยเพิ่งเข้ามาทีหลังใช่ไหม
ใช่โตแล้วทุเรียนโตแล้วค่อยมาพ่อเราหมดแรงแล้ว
สามปีค่ะลูก ลูกชายเพิ่งมาได้สามปีเนี่ยค่ะ
อืม
สามสี่ปีแล้ว
ครับแล้วปลูกทุเรียนเนี่ยปลูกยากไหม
ปลูกง่าย
ดูแลยาก
ปลูกง่ายแต่โตยาก
ปลูกง่าย ปลูกง่าย
<laughs> แต่รักษา
แต่ ยาก
บำรุง
จ้ะ
ยาก
ครับ
ดูแลยาก
ไหนลองเล่าปัญหาให้ฟังหน่อยดิว่าในการดูแลทุเรียนเนี่ยมันยากขนาดไหน
มันมันโดนความร้อนแล้วก็มีแมลงมารบกวนเยอะ
ครับ
แล้วเราต้องพ่นยาตลอด ถ้าไม่พ่น มันก็โดนโจมตีใบเสียหมด เราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงตลอดเลย
อืม ครับ
จนเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ย แม่เขาเป็นภูมิแพ้แล้ว
แม่นี่แม่กบเลยนะ
ใช่เป็นภูมิแพ้เลยแล้วต้องหันมาใช้แนวอินทรีย์
อ๋อตอนนั้นก็
เพราะว่ามันสะสมมาเรื่อยๆมันเป็นหลายปีไง
ครับ เป็นหลายปี
มันเป็นสิบสิบปีขึ้นนะ
ครับ
ก็เลยเป็นภูมิแพ้ แล้วก็คิดลูกชายมาบอกว่า ถ้าช้างอย่างนี้ตายเท้าใต้ผ่อนส่งนะได้เงินมามีประโยชน์
ตายบนสูงแน่นอน
ใช่มันเข้ากระแสเลือดอ่ะผิวหนัง
ครับ
พ่นบ่อยตายยิ่งเข้าแทรก เร็วขึ้น แล้วได้เงินมาไม่พอค่าหมอ
ครับ
ก็เลยหันมาเป็นอินทรีย์
อืม ครับ
แต่ก็ยังทิ้งเคมีไม่ได้นะต้องร่วมด้วยเพราะบางทีมันโดนโจมตี
ต้องร่วมด้วย ครับ
แมลงเราสู้ไม่ไหว
ครับ
แต่เป็นครั้งคราว
แล้ว คำว่า ทำเกษตรประยุกต์โดยการใช้เคมีร่วมด้วยเนี่ย เริ่มจากจุดไหนพ่อ
ก็ภูมิแพ้ไง
เอาตัวร่างกายเรา
ใช่มันชักไม่ไหวแล้วต้องต้องเริ่มแล้วต้องหาทางดิ้นรนแล้วเพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปตายแน่นอนตายผ่อนส่งอ่ะ
ร่างกายเรา ผ่อนส่งแน่นอน
ใช่ญาติพี่น้องก็เป็นมะเร็งเพราะทำ
แล้ว จริงว่าพ่อ
จริงดิ น้องชายเป็นอ่ะ
โอ้
เป็นมะเร็งเลยอ่ะรักษาหมดเท่าไหร่ไม่รู้แต่หาย
อืม ครับ
เดินไม่ไหวแต่หาย
โอ
ก็เลย
้
หลานเอออย่างนี้ไม่ไหวแล้วพ่อ
ครับ
ก็ต้อง เอาอินทรีย์มาเถอะเราปลอดภัย
ครับ
ได้เงินน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ครับ
เออเนี่ยเลยหันมาได้แนวอินทรีย์
แล้วแสวงหาอินทรีย์เนี่ยไปแสวงหายังไง
ก็ลูกชาย
ลูกชายลูกชายไปแสวงหายังไง
ไปดูตาม YouTube อะไรพวกนี้
ครับเจอใครครับพ่อ
ก็มาเจออาจารย์พจน์
อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม
ใช่
ครับตอนนั้นพอลูกชายเจอปุ๊บเนี่ยลูกชายได้มาปรึกษาพ่อกับแม่ไหม
ก็ปรึกษาอยู่แต่ว่าเอ๊ะมันสิบแปดมงกุฎหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เออเหรอ
เออผมก็ยังไม่เชื่อนะ
ครับ
ผมว่าเออ ผมโดนหลอกมาตลอดชีวิตแล้วอ่ะ ไอ้คนนั้นก็อย่างนั้นคนนี้อย่างนี้เอ๊ะมันสิบแปดมงกุฎขายยาถ้าไม่ดีไม่เอาเงินก็ได้นะดีแล้วหายเงียบเลย
อืม
เออเอา
คือ เอ้ยอะไรคือหายโรคหาย
คืนเงิน เออ
หรือว่า
ไม่
หรือว่า
ทุเรียนหาย
ทุเรียนหาย
เออเขาบอกถ้าไม่ดีไม่เอาตังค์
ครับ
เออก็มีนะแต่หายหัวไปเลย
คนขายหาย
เออคนขายหายเลยไม่กล้ามาเลยแอบมาดูเหมือนกัน
อ๋อ
เขาบอกไม่หายเดี๋ยวคืนเงินฮะให้ความมั่นใจขนาดนี้นะ
ครับ
แต่ผมโดนจนเบื่อแล้วก็เลยตอนหลังไม่เอาแล้ว
ครับ
พอทีเพราะว่าเราโดนหลอกตลอดแต่มันคนมันเบี้ยวอ่ะ
เออคนเดียว <laughs> แล้วแม่ล่ะตอนนั้นลูกชายเอาเอาอ่าลูกน้องนนท์อ่ะมาปรึกษาแม่คิดยังไง ว่าเราจะไปในแนวอินทรีย์แล้วนะ แล้วเราเนี่ยมาเจอแนวทางของอาจารย์พจน์
ก็
เขาก็ไม่เชื่อเนาะ
แล้วเนี่ย
ก็คือว่าเราเห็น
ก็ไม่เชื่อ
ของที่มีในใน YouTube อะนะ
ครับ
ของเจ้านู้นเจ้านี้หลายเจ้าที่เราโดนนะคะ
เออเขาก็ใช้
อ๋อ
เจ้าหนึ่งอย่างน้อยเราก็ต้องหมดเงินเป็นหมื่นเพราะว่า
เป็นแสนก็มีเนาะ
เราจะลองใช้อย่างน้อยมันก็ไม่เห็นผลน่ะ
ครับ
พอเราหมดเป็นหมื่น มันก็ยังไม่เห็นผลอยู่ดีเราก็บายเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยหลายเจ้าเลยค่ะ
ครับ
แล้วสารปรับปรุงดินนี่สั่งมาไม่ไม่ต่ำกว่าสิบเจ้า
ไม่ผลไม่ได้ผล
อ๋อ
มันมัน เราก็ยังไม่เห็นผลแตกต่าง
ครับ
แต่พอเรามาเจอใช้ของอาจารย์พจน์เนี่ยเราสั่งมาเราเราไปขอแบ่งเข้ามา
อ๋อ ตอนแรกคือยัง
เขาแบ่ง
ยังไม่สั่ง
ยังไม่ได้ยังไม่
ใช่ใช่
ขอแบ่ง
สั่งค่ะ
อ่า
คือว่าเรากลัวว่าสั่งมาตั้งสี่ตันครึ่งเราจะได้ใช้ ห้าร้อยกิโลแล้วอีกสี่ตันเนี่ย
เก็บ
เราจะเอาไปไหนในเมื่อเราใช้ไม่ถูกอะค่ะ
ไปไหน
<laughs> อ๋อ
เราคิดอย่างนั้นเพราะ เพราะว่าผิดพันธุ์ที่เราสั่งมามันเป็นอย่างนั้นเยอะ
โดน
เราก็คิดว่า
อืม
เดี๋ยวไปเราถามนนท์ว่าที่ไหนมีไก่ๆที่เราพอจะไปเอาได้มั่ง
แบ่งปัน
นนท์เขาบอกว่าไประยองค่ะ
ไปไหน ไประยอง
ค่ะไปบ้าน
อ่า นานัท
น้านัทค่ะ
เออ
ไปถึงบ้านน้านัทไปขอแบ่งน้านัทมาหนึ่งตัน
ครับ
เราก็ใส่จุดนั้นนะอยู่จุดหนึ่ง
ครับ
พอได้สักประมาณสิบกว่าวันก็เริ่มเห็นว่าเออชักมีสีเขียว
ครับ อ๋อ
ก็เลยบอกว่า ต้อง คงต้องสั่งมาเป็นเที่ยวแล้วละทีเนี้ยจะจะจะแบ่งกับใครเขาก็ไม่เชื่อมั่นเขาก็ไม่กล้าเอาเหมือนเราอ่ะ
ครับ
เราจะบอกเขาว่าสั่งมาแล้วเก็บไว้เดี๋ยวใส่รอบหน้าอีกเราจะลองใส่จุดนั้นนะดูก่อน
ครับ
ถ้ามันดีขึ้นแล้วค่อยขยายต่อไปพูดกับเขาอย่างนี้
ครับ
ก็เลยสั่งมาค่ะแล้ว
อืม ก็เลยใส่ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็ดีขึ้น ก็เริ่มใช้มา ติดต่อกันนะคะ
มันดีขึ้นยังไงพ่อ
ก็มันสดชื่นใบมันสดชื่นแล้วก็มีเชื้อรา ทำให้ก็มองอะต้นไม้อะถ้าดีอะมองออก
ครับ
ถ้าไม่ดีมันก็เหลืองเหลืองปุ๋ยยาอะไรใส่ไปมันก็ไม่กิน
ครับ
ตอนนี้พอใส่ไปแล้วมันก็ตอบสนองสดชื่นใบเขียวใบอะไร มันก็เออเราก็ชื่นใจว่าเออมันถูกทางแล้วเนี่ย ว่าถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว
อืม ครับ แล้ววันนั้นก็คือโชคดีด้วย ได้มีโอกาสเจอ
เอออาจารย์
ค่ะ
อาจารย์พจน์
ค่ะ
ใช่อาจารย์มาบรรยายอยู่ใช่มา
เนาะเดินทางมาที่สวนใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์ในการใช้อะค่ะ
ถึงสวน การใช้
ครับ
เราก็ทำตามอาจารย์ทุกประการก็เรา
อาจารย์ อาจารย์แนะนำยังไงแม่กบ
อาจารย์ให้มา
อาจารย์อาจารย์แนะนำให้เอาของอาจารย์น่ะ น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์น่ะไปผสมกับน้ำสองร้อยลิตร
ครับ ครับ
ใช้ปริมาณสองร้อยซีซี
ครับ
กับน้ำตาลทรายหนึ่งครึ่งกิโล
อ่า
แล้วก็ละลายให้ให้หมด
ครับ
แล้วก็ใส่ไปในถัง
ครับ
แล้วก็ใส่เกลืออีกประมาณหนึ่งกำมือ
ครับ
แล้วก็
หมักทิ้งไว้เนาะ
แล้วคนให้เข้ากันหมด แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มถัง
ครับ
แล้วก็หมักทิ้งไว้ แล้วเวลาเราผสมปุ๋ย
อืม
เราก็ปุ๋ยอาจารย์ยี่สิบห้ากิโล เราก็ใส่เคมีหนึ่งกิโล
ครับ
แล้วก็เอาของอาจารย์มานัว แล้วก็หมักเอาไว้ยี่สิบวัน
อ๋อ ยี่สิบเอ็ดวันเนาะ
ยี่สิบเอ็ดวัน
ประมาณ
อ๋อ
แล้วก็เอามาโรย
นี่ก็คือก็เวลาอาจารย์มาเยี่ยมสวนท่านก็แนะนำ
ใช่ค่ะเรา
ใช่
วิธีการ
ก็ได้วิธีการจากอาจารย์นะคะ
เพิ่มประสิทธิภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนตอนที่ยังไม่เจออาจารย์เนี่ย เวลาพ่อกับแม่เดินเข้าสวนความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ตอนนั้นมันเราไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดถึงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าในใจเราอะขอให้หายโรคอย่างเดียว ในในสวนเนี่ยมันมันมีเชื้อ
เชื้อราเนาะ
ไฟ ไฟท็อป
ครับอืม
เยอะแล้วค่ะ
ครับ
มันเหมือนว่าในสวนเนี่ยมันมีจะไม่มีการปลอดโรคเลยเราคิดในใจเพราะมองไปทางไหนใบเรามันจะเหลืองมันฟ้องก่อนเลย
อ๋อ ครับมันฟ้องออกมาที่ใบก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใบเหลืองเพราะว่าเหมือนบายุทธมาพร้อมกับอาจารย์มาเจอสวนพ่อพ่อกับแม่นี่ก็คือใบเหลืองเต็ม
ยังเหลือง
เหลือง
เลยเนาะ
อยู่ค่ะค่ะ
เหลืองอยู่
แล้วก็ตอนนั้นคือหน้าตาพ่อกับแม่เนี่ยก็ยังไม่ได้อิ่มเอิบแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เออ
มันจะไม่สบายใจอะเพราะ
มันเครียดอยู่มันเครียด
มันแค่เนี่ย
เราจะ เพราะเราจะนึกอยู่ว่าของเรามันยังป่วยอยู่
จะรอดไหม
ใครเขามีความสุขเขาเปิดเพลงเขาอะไรนี่
เออ
เราก็อย่างนั้นเนี่ยแหละเพราะว่าเรา
เราเครียดอยู่
ไม่รู้สึกจะดีด้วย <laughs> เพราะว่าใจเรามันยังไม่สบาย
<laughs> ครับแล้วเริ่มมีความหวังขึ้นมาก็คือ
ต้นไม้มันสดชื่นมา
ต้นไม้มันชักเขียวเพราะ
ต้นไม้สดชื่นขึ้น
ใช่
เพราะมีคนเขาผ่านไปผ่านมาเขาผ่านบ่อยเขา
ก็ทักอยู่
เออ
มาหยุดแวะถามลุงลุงข้างหลังนู้นน่ะลุงทำไงทำไมใบลุงเขียวขึ้นค่ะ
เออ อ๋อ
ก็บอกเขาอยู่
เราก็เลยเพิ่มเริ่มเห็นว่าเออความแตกต่างมัน
คนอื่นดูให้
เริ่มมีมากมาแล้ว
ครับเริ่มมีมากแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วในในในถามนิดนึงว่าในการดูแลสวนในเรื่องของทางดินเนี่ยรู้ไอ้พ่อกับแม่เนี่ยในเรื่องของการให้ทางดินเนี่ยพวกปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยให้อะไรบ้าง
ให้ปุ๋ยที่หมักของอาจารย์เลยค่ะอย่างเดียวเลยค่ะตอนหลังเนี่ยค่ะเราจะ
ตอนนี้ ทางอย่างเดียว ตอนนี้
จริงเหรอ
เราจะไม่หันไปหาอย่างอื่นแล้วอะ
จริง อย่างเดียว
เอาไม่มีอย่างอื่นมาเพิ่มเลยเหรอ
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าเราสั่งเข้ามาเนี่ยเราอะสั่งสามตันเลยตั้งใจเราเคยสั่งก่อนหน้าของอาจารย์นะคะ
ครับ
ที่เป็นสารปรับปรุงดินเนี่ยเขา
ครับ
ไม่ได้ผล
โฆษณาว่าดีนักดีนะเราสั่งทีเดียวสามตันเลยมาเราก็ใส่ทีเดียวสามตันเหมือนกันหวังว่าจะให้มันเขียวพออีกสามวันห้าวัน
ครับ
มันก็ไม่เห็นเขียว
สิบวันเรามาดู ตายของเราเหลืองไปฝักเก่าอีก
อ๋อ
มันมันถึงอย่างนี้ถึงไม่กล้าสั่งมากเลยค่ะ
ค่อยๆสั่ง
อืม
ต้องค่อยเอามาดูเอาตอนหลังทำไปทำมาก็ชักหมดทุนด้วยแหละ
โช ยังเห็นแมคโครจอดอยู่ข้างๆต้นก็มีนี่
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่มา
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อมันคืออะไรพ่อ
ก็ต้องขุดแล้วค่ะเอาไว้มันก็เป็นเชื้อโรคอ่ะ
เอาเตรียมขุด เตรียมขุด
เตรียมขูดออก
ค่ะ
เตรียมขุดเพราะ
ขูดเหรอเอาไปไว้ไหนพ่อ
เผาเผา
เอาทำไมอ่ะ
ก็มันเชื้อโรค รากมันเสียหมด รากมันดำ
อ๋อ ครับ
ก็ต้องเผาทิ้งเพราะเอาไว้ก็เดี๋ยวหมดทั้งแปลง
ครับ
มันมีสปอร์ของรา
ครับ
เพราะเราไม่รู้ไงเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้อง
บ่าวยุทธมาเนี่ยยังเห็นแมคโครจอดอยู่ข้างนอกอยู่เลยบางทีจอดอยู่ข้างๆต้นแต่มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วยังเห็นแมคโครจอดอยู่ใน
ในโรงแล้ว
ในโรงเก็บ มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้
ก็ ก็ก็ยังไม่ใช้งานก็ปล่อยไปก่อน
ก็ ขอ อันนี้คงสงบไว้ก่อนค่ะ
<laughs> ส่งสงบไว้ก่อน <laughs> อย่าแล้วอย่าแล้วอย่ามานะ
อย่าแล้ว อย่าพักไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ เอาแม่แล้วเรื่องทางดินนี่คือสารปรับปรุงดินของอาจารย์อย่างเดียวเลยเหรอ
อย่างเดียวอย่างเดียวไม่มี
อย่างเดียวเลยค่ะ
เพราะว่าใส่มากมันก็เปลืองเพราะเงินก็น้อย
อ๋อ
เพราะเงินจะน้อย
อ๋อเปลืองอย่างเดียว
ใช่เปลืองด้วยแล้วไม่ได้ผลด้วย
ค่ะ แล้วแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะเขาเขาอยู่ได้นี่ <laughs> ก็เลยให้เขาอยู่ไปก่อนอย่าเพิ่งไป
แค่นี้ก็พอใช้แล้ว เอออยู่ได้ เออเขาก็เขียว
อืม
อย่าเพิ่งไปทำไงเขามากค่ะ
สมบูรณ์แล้วพอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไงค่อยๆดูไป
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันยั่งยืนได้สักกี่สิบปีก็ถ่ายไปอย่างนี้ก็ใช้ไปเรื่อยๆ
ทำไมพ่อกับแม่ถึงได้มั่นใจกับสารปรับปรุงดินของอาจารย์ที่ว่าอย่างอื่นไม่เอาเลยเอาของอาจารย์อย่างเดียว
ก็ใบมันสดชื่น
ก็เขาบอกตอนหลังเนี่ยได้
ใบ
ข่าวจากพี่น้องเขาบอกเขาใส่เคมีปุ๋ยอะไรพวกเนี้ยเขาใส่เยอะ
ครับ
ใบเขียวมันดำไปมาเขาก็ป่วยค่ะ
อ๋อ
พอมันงามสุดเข้าแล้วตอนหลังป่วยแล้ว
ลง
มันก็ค่อยๆทรุดลงแบบเอาไม่อยู่อะค่ะ
อืมค่อยๆทรุดลงทรุดลง
ก็ ค่ะแล้วก็มีอาจารย์บางท่านอ่ะเขาก็แนะนำเคยฟังใน YouTube อะเขาบอกว่าทุเรียนนี่มันเป็นพืชที่ไม่ต้องการกินปุ๋ยมากอะค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าแค่นี้ก็คงพออยู่ได้ไปก่อน
ครับสารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์เนี่ยเนาะ
ค่ะ
อยู่ได้
พออย่างเดียวเลย
อยู่ได้
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างทางใบล่ะแม่มันมีตั้งหลายในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ก็มัน
ทางใบ
ฮอร์โมนอะไรเงี้ย
โรคน้อยลง
ก็จะมองว่าเขาขาดสังกะสีก็เพิ่มสังกะสี
ครับ
ขาด แม็ก
มองสังเกตใบเอาเนาะ
ก็เราก็จะใส่แม็กไปแต่ก็จะไม่ใส่มากมายแล้วค่ะ
ครับ แล้วหลักๆคือแม่ใช้อะไร
ส่วนใหญ่ที่ผสมไปนะคะ
ครับ
ก็สาหร่าย
ครับ
แล้วก็แคลเซียมโบรอนมั่งเป็นบางครั้ง
ครับ
แล้วก็สังกะสี
ครับ
เราจะดูของเราว่ามัน
ขาดอะไร
จะ
ว่าขาดให้ดูพืชเป็นหลัก
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าเขาขาดอะไร
ค่ะ
ใช่
แต่ที่ขาดขาดไม่ได้เลยก็คือ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วจะมองใบเอาอะค่ะแต่บางครั้งอะถ้า
ครับ
บางครั้งเราก็ใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเกล็ดมั่ง
ครับ
แต่เราก็จะใส่น้อยกว่าที่เขากำหนดนะคะ
ครับ
จะไม่ใส่เต็มสติ๊กแล้ว
อ๋อใส่ในน้ำน้ำหมักใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมแต่แต่ของขาดไม่ได้คือน้ำหมักของอาจารย์ใช่ไหม
ผสมในน้ำหมัก ใช่ค่ะขาดไม่ได้คือน้ำหมักหลักหมื่นนี่แหละค่ะ
ใส่ทุกครั้งเลย
ค่ะ
แล้วฉีดช่วงไหนแม่
ช่วง
อากาศเย็นเนาะ
สี่โมงเย็นไปแล้วค่ะ
สี่โมงเย็นไปแล้ว
ค่ะฉีดกลางวันก็ได้แต่เราคิดว่าจะ
ตอน
ไม่
ไม่ได้ผลดีเท่าตอนเย็นค่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์เคยพูดว่าเป็นแนวจุลินทรีย์
ครับ
ถ้าเราได้ความร้อนมาก จุลินทรีย์ก็จะตายไปมั่งเสียหาย
อืมทำงานครับ
เราก็เลย สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับตอนฉีดพ่อกับแม่ต้องใส่หน้ากากใส่อะไรไหม
ควรใส่ค่ะ
ผมไม่เคยใส่แล้ว
เหรอ
ควรควรใส่ค่ะที่จริงแล้วควรใส่ค่ะ
เลิกใส่เลย เออ
เออ
แต่เขาแต่เขาสองคนนี้เขาดื้อกันมากค่ะ
คนใส่แต่เราเห็นว่ามัน
<laughs>
ไม่ใส่แล้ว
เพราะว่าของอะไรที่เรามองไม่เห็นก็ป้องกันไว้ก็ดีค่ะ
เออ ครับ อืม เนาะก็ทางดินก็คือใช้
ของอาจารย์
สารบำรุงดินเป็นหลัก
ค่ะ
นะส่วนทางใบที่ดูแล
ก็ใช้ของอาจารย์
ก็คือขาดไม่ได้แต่อย่างอื่นก็คือให้ดูพืช
ค่ะ ค่ะของ
อ่า
เป็นหลัก
อาจารย์ ของอาจารย์ต้องเป็นตัวนำของตัวอื่นใส่น้อยได้ค่ะ
ใช่
<laughs> แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้านี่ที่บ่าวยุทธมาเนี่ยก็คือ สั่งสารปรับปรุงดินมา
ค่ะ
ใช่
เป็นรถอะไรนะ
รถ
สิบล้อเนาะ
เทลเป็นแบบว่า
เทรลเลอร์
รถพ่วง
รถลากจูงอะค่ะ
รถพ่วง
เอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนไปขอแบ่งแล้วก็สั่งทีละสองตัน
ก็
ก็มัน
แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง
ของต้องใช้ทั้งสวน
ก็ ก็คิดว่า ไปถามเพื่อนบ้าน ว่า
เขาเอาเปล่า
เห็นมาผ่านทางสวนน่ะเห็นว่าสวน
เขาโซม
สวน สวนเราอะเขียวขึ้นบ้างไหมถามเขางี้เขาบอกว่าเขียวขึ้น
ครับ เออ
แล้วถามเขาว่าแล้วที่ใช้อยู่เนี่ยเห็นผลบ้างไหมที่เขาใช้อยู่อะ
ครับ
เขาบอกว่าเขายังไม่เห็นผลเลยเขายังมืดมนอยู่ ก็บอกเขาว่าลองมาใช้ตามเรามั่งไหมเดี๋ยวเราจะแนะนำพูดกับเขาอย่างนี้เขาบอกเอาเอาเอาก็เลยบอกเขา
อืม ครับ อ๋อ
เขาเอามาเลย
งั้นแบ่งกันคนละท่อนนะ ที่สั่งมาเนี่ย
มารถพ่วงหนึ่ง
เออ
ค่ะ
แม่กับลูก
สอง
ค่ะ
เออรถพ่วง
เออ
เราเราเอาแม่ให้เขาเอาลูกเขาสวนเยอะกว่าเราค่ะ
ครับโอ้โหแล้วที่มานั่นก็คือสามสิบตัน
ค่ะ ค่ะ
สามสิบตันจากมันจากปกติแล้วเนี่ยแม่
สองตันสี่ตัน
อ่าสั่งสองตันสี่ตันครั้งนี้คือ
ค่ะ สามสิบ
แน่ใจแล้ว
เอาสิบสิบสามตันค่ะ
เออ
แน่ใจแล้ว
ก็คือว่าแน่ใจแล้วเราไว้เฉลี่ยแบ่งให้
แน่ใจแล้วว่าใช้ถูกทางมาถูกทางแล้วก็เลยสั่งเยอะหน่อย
แบ่งให้ต้นไม้เราได้
ไม่ต้องสั่งบ่อย
อืม
ก็
พ่อบอกว่ามาถูกทางเลยเหรอ
ใช่มาถูกทางแล้วก่อนนั้นใช้มาหลาย
ก็คิดว่า จะไม่หันกลับไปทางไหนแล้วถ้า
ก็ก็
<laughs>
ถ้ายังเป็นสภาพนี้ค่ะ
มัน ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยบ่าวยุทธได้มีโอกาสได้มาทำคลิปแล้วก็ได้ สอบถามซึ่งลูกชายได้เข้ามาช่วยแล้วก็มาดูแลพ่อแม่ที่มีอายุเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาช่วยในการดูแลสวน แล้ว ลูกชายก็จบวิศวกรด้วย
ใช่
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีการประยุกต์ใช้
ใช่
ในการนำเครื่องจักรมาใช้ในการ
ใช่
ดูแลสวนลดเวลาลดต้นทุนลดอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
เนาะ แล้วมันเกิดผลดีแบบนี้ นะครับเห็นบอกพี่น้องก็
ร่วม
มาที่สวนเยอะเลยเหรอ
มาช่วย ค่ะ
มามามาตลอด
มาค่ะ มาค่ะมันเขาก็คืออยากจะมาเห็นของจริงที่เราพูดไปมันจริงหรือเปล่า
อืม ใช่
แต่ก่อนเป็นยังไง
ก่อนท่าน
แต่ก่อนนั้น
ไม่เคยมา
ก่อนนั้นก็เราก็ป่วยเขาก็ป่วย
ก็ของ
อ๋อ
ต่าง
ป่วยเนาะ
ต่างคนต่างป่วย
ต่างคนก็ต่างป่วยคุย
ใช่ ต่างคนต่างเครียด
<laughs> อ๋อ แล้วญาติพี่น้องมาเห็นเนี่ยญาติพี่น้องมีคนใช้ตามบ้างไหม
ก็ทุกคน
มีค่ะ
ทุกคนเลยเนี่ย
พอพอบอกเขาเขายังไม่ทันมาเห็นสวนเขาบอกเอาเอาเขาอย่างนี้
เอ้าเหรอ
ค่ะ
เราใช้ได้เขาก็ใช้ได้เขาบอก
อ๋อ
เรายังกล้าใช้ทำไมเขาจะไปกล้าใช้
ครับ
เขาก็ใช้ตาม
แต่ทีนี้ก็ญาติพี่น้องก็มาเยี่ยมที่สวนเลย
มา
ค่ะ
อย่างวันนี้บ่าวยุทธมาก็มาเจอเนาะ
มา
ค่ะ
เป็นน้องชายของ
น้องชายของ
ของลุงเนี่ยค่ะ
ของลุงด้วยเป็นน้องชายของคุณ แม่ด้วย
แม่ด้วยค่ะ
เอ่อมาทั้งสองคนแหละ
นะครับ เวลาไอ้น้องชายแม่มาเจอเนี่ยหรือญาติมาเจอเนี่ย ได้พาเดินชมสวนไหม
พาค่ะเขาเดินเองเลยเลยค่ะเขาเดินเขาเดินก่อนเราเลย
เขาเดินเองเลย
เอาเดินก่อนเราเลย
เออ
ค่ะ
แล้วเขาพูดอะไรบ้างไหม
เขาบอกใช้ได้
เขาบอกว่า ฟื้นดีขึ้นเขาพูดอย่างนี้เขารู้ว่าสภาพป่วยอย่างเงี้ยธรรมดาแล้วมันต้องตายไปแล้วแปด
มันต้องไปแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือตายแล้วค่ะ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
มันมันดีขึ้น
แล้วทีนี้มันรัดใบดีขึ้นเขาว่าบอกเขาว่านี่ยังห้าสิบห้าสิบอยู่เขาบอกไม่ใช่มันเกินห้าสิบแล้วเขาว่าอย่างนั้น
เอาเหรอ
ค่ะ
โอ้
แล้วในใจเรายังคิดว่าห้าสิบห้าสิบอยู่แต่เราก็
เออในใจคิดว่า
ครับ
จะรักษาไป เพราะว่าเราก็อยากรู้
มันจะไปถึง
ธรรมดาถ้ามันอาการขนาดเนี้ยมันจะทิ้งใบ ด้านบนจนเหลือเป็นก้านทูบแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จนเราก็ไม่อยากเอาไว้แล้วต้องเอาออกแต่เวลานี้มันยังรักษาใบ
ครับ
ไว้อยู่แล้วมันยังแถมรัดใบมาอีกด้วยแปลว่ามันไปทางทิศทางที่ดีขึ้นนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ย เวลาพ่อกับแม่มาที่สวนเนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้
มันก็ดีดีขึ้น
โอ้ก็ตอนนั้นมันก็ มาสวนมันก็ ใช้อะไรไปเนี่ยเราก็ตั้งความหวังเต็มเปี่ยมเนาะว่ามันจะเขียวมันจะดีขึ้น
ใช่
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เรา
เครียดอะ
ตั้งใจไว้เลยมา
อืม
ของเนี่ยที่จะ ทดลองเนี่ยมันเป็นสิบเจ้าเกินนั้นก็ว่าได้
ครับ แล้วตอนนี้ล่ะ
ทุก ทุกอย่าง ทุกอย่างเขาว่าของดีของเขาเลิศหมดแหลกไม่มีใครเขาว่าของเขาเก๊
ก็
เออครับ
จนเราไม่กล้าเชื่อใจใครเลยตอนหลังเราต้องร้องทีละน้อย
<laughs>
<laughs> เออแล้วเพิ่งมาเนี่ยได้เจอกับอาจารย์กับ
วันนี้ ครับ
บ่าวยุทธนี่แหละถึงอย่ายิ้มได้แล้วค่ะ
ครับ ยิ้มได้แล้วเนาะ
ค่ะ
มีความหวัง
ค่ะ
ใช่
ยังไงก็ตอนฟื้นก็ยังพอใจแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ก็ เชื่อมั่น
ค่ะ
แล้วก็ลงมือทำ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันส่งผลทาง ทางพืชเป็นหลักให้เราเห็น
ใช่
ค่ะ
เนาะ เอาวันนี้ถ้าพี่น้องชมอยู่ พ่อกับแม่อยากฝากอะไรถึงพี่น้องบ้าง
ก็ ก็อยากให้เขาเปิดใจแล้วก็ถ้าไม่นั่นก็ลองใช้นิดหน่อยก่อนแล้วค่อยถ้าดีแล้วค่อย เริ่มต่อไปค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเราไปปักใจใช้หมดเลยลงไปครั้งแรกแล้วมันไม่ตอบโจทย์กับเราเราก็จะเสียเงินเยอะ
เออ
ถ้าใช้ทีละน้อยแล้วถ้ามันดีขึ้นแล้วค่อยเพิ่มปริมาณก็จะดีกว่าค่ะ
ครับอ่ะพ่อถ้าเกิดพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมสวนได้ไหม
ยินดีต้อนรับเลยครับ เพราะว่าจะได้เห็นของจริงว่ามันเป็นยังไง ใช้แล้วเป็นยังไง
อืม ครับ
มาได้เลยครับ
มาได้เลยเนาะ
มาได้เลย
อ่า
แต่ต้องโทรบอกล่วงหน้า เพราะว่าบ้านไม่ได้อยู่ที่นี่ มันเป็นสวน
ครับ อ๋อ
ต้องโทรบอกล่วงหน้า
เบอร์อะไรพ่อ
ก็เบอร์ที่ลูกชาย
อ๋อเบอร์น้องนนท์เนาะ
อ่า เบอร์น้องนนท์
เดี๋ยวบอยุทธจะขึ้นให้
ใช่
ค่ะ
นะครับผมก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมและมาพูดคุยกันก่อนได้หรือมาเห็นให้เห็นกับตาไป
ใช่ได้ ได้
ใช่ใช่
เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็มีหลายเจ้าใช่ไหมที่มาดูนี่
ค่ะเขาต้องมาดูเพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อคำพูดเราเหมือนกัน
เขาก็ไม่เชื่อใจ
เออ
<laughs> เดี๋ยวหาว่าโกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าหาว่า
เออ
เอามาดูของจริงก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เราเชียร์ของ เราไปเชียร์ของที่ว่าไม่เป็นจริง
ครับ
เออ
ครับ
เราก็บาปกรรมด้วยนะ
เออใช่ใช่ครับ
จ้ะ
ต้องมาดูด้วยเองถึงจะรู้เออใช่ไหม
เราไปหลอกเขาใช้ เราไม่เราไม่ทำอย่างนั้นเราใช้ได้ยังไงเราก็เอา
ครับ
ก็บอกอย่างนั้น
อย่างนั้นแหละค่ะ
ครับก็อย่างแม่กบเนี่ยก็ไปบอกสวนข้างๆนะพี่น้อง
เออ
ค่ะ
ว่า
ลองดู
อ่าแล้วสวนข้างๆเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของสวน
ใช่ใช่
ใช่
เราอยู่ตลอดเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
เขาก็ยังได้ตัดสินใจได้
ใช่เขาไม่
อ่า
ใช่
เขาไม่มีว่าเอาเดี๋ยวรอ
รอลองก่อน
แฟนเขากลับมาก่อนแล้วค่อยตกลงกันเขาก็เอาเอาเอาเขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะเอาเลยค่ะแล้วแฟนเขากลับมาเขาก็เห็นพ้องด้วยค่ะ
เอาเลย ก็เขาเห็นเห็นของจริงอยู่ เขาเห็นของจริงอยู่ที่มันติดกัน
ครับผม ครับอ่ะสุดท้ายครับอยากให้พ่อกับแม่ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียนหน่อยครับเชิญครับผม
ขอให้มีความคิดที่ดี
ครับ
แล้วก็คิดให้หนักว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
แล้วพืชตอบสนองเราไหมที่ใช้ไป อย่าไปเชื่อคนง่ายๆ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สิบแปดมงกุฎมันเยอะ
<laughs> เออ
ไม่รู้แต่ก็ให้
ให้คิดให้
ก็ให้ไปใช้ดูแล้วก็จะได้มีคำติชมอะค่ะ
ทดลองดู เออ
ครับผม
เพราะว่าผมก็ไม่กล้าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าต้องลองดู
ครับ ครับ
สิบสิบปากว่าไม่เข้าตาเห็นนะ
เออ
เออ ต้องลอง
ครับลงมือทำคือคำตอบ
ใช่
เพราะยังไงเราทำสวนว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนไม้ผลต่างๆเราก็ต้องใส่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อ่าเรายังไงเราก็ต้องแสวงแสวงหาอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราลองเปิดใจดูอย่างที่พ่อบอกเนาะว่าเปิดใจดู
ใช่ ลองเปิดใจดูว่าอะไรเป็นอะไรใช่
เริ่มจากน้อยๆ ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงโดยดูพืชเขาตอบสนองเราค่อยตัดสินใจ
ใช่ ใช่
นะครับเพราะว่าอันนี้มันก็คือสารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
พอดอเนาะ
ค่ะ
ก็ลองดูเปิดใจก่อน
นะครับ
ก่อนแรกต้องมีใจก่อน ถ้าไม่มีใจไม่ต้องลอง ต้องมีใจก่อน
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามีใจนี่ไม่เอา ง่ายก็ไม่เอา ให้ฟรีก็ไม่เอา
ครับ ใช่ครับ
ต้องมีใจก่อน พอมีใจเสร็จแล้วลองดูถ้าได้ผลก็โอเค
แค่
ถ้าไม่ได้ผลก็ถอยไปเท่านั้นเอง
ครับโอเค
เพราะว่าไม่มีอะไรมากหรอก
ครับผม
ถ้าเรามีใจเปิดทดลองได้
ครับผม
แล้วก็ดูของจริงได้
ครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่มากๆนะครับผมที่ให้ข้อมูลครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาละขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ